เป็นสิฝืนทุกอย่างเลย
นั่นเนี่ย เอาง่ายๆเรื่องเฉพาะการกินนี่แม่เรื่องง่ายๆเนี่ยเอา
อืม
จากเคยกินอะไรที่มันโอ้มันต้องกินให้อร่อยนะอร่อยอร่อยนะ มาถึงทุกวันนี้ กินก็แค่อยู่
อืม ก็เป็นจังซี่แล้ว
อืม
มันฝืนมันฝืนทุกอย่าง
ครับ
ถ้าฝืนได้แล้วก็เอาละบัดนี้
ครับ
มันทำของมันเองหรอ
ครับใช่
อืมฝืนไปก่อน
ครับ ครับ
ประคองไปก่อน
ใช่ครับ
อย่างแม่ว่าล่ะ
ครับ
ลูกกระเดือกกูจะหมดกูเหนื่อยตายแล้วลูกกระเดือกกู
ครับ <laughs>
<laughs> เอาไปเอามามันเป็นของมันไปเองดอก
ครับ
มันค่อยเป็น
ครับ
อืมเป็นไปเป็นมาเป็นเป็นเริ่มแรกเป็นเริ่มแรก มันก็ธรรมดาแล้วเนาะ
ครับ
เออมันก็ เขาจะไม่หวนแล้วนั่นน่ะเพราะเพราะมันมันเป็นหนึ่งเดียว
ครับ ครับ
อืม
อันนี้มันถึงถึงบอกคนคนยากถ้าใจเขาไม่น้อมจริงๆมัน
อืม
มันก็จะจะไหลไปตามกระแสแบบ
เหมือน
เหมือนสายน้ำนั่นแหละ
อืม
วนไปไม่จบนั่นแหละ
ทุกวันก็โซเชียลทุกวันเนี่ยนะ
ครับ
มันก็ไว มันก็เป็นดาบสองคมดิ
ถูกครับแม่
สำหรับแม่คิดดิ
ถูกเลย
เออ
ครับ
เออมันเป็นดาบสองคมอยู่ดิ
เอ้า ดีไม่ดีมันอยู่ในนี้หมดเลยแม่
อืม
ครับ
นั่นแหละ
ทีนี้ใครมันจะมีปัญญาแยกนั่นเองแยกแยะนี่แหละ
อืม นั่นแหละ บางอย่าง เราต้องพูดไม่ค่อยได้
ถูกครับ
อืม
นั่นเนี่ยเหมือนที่นั่นแหละ
อืม อืมอืม
ที่แม่บอกแหละบางอย่างมัน มันพูดไม่ได้ไอ้ตัวที่มัน
มันพูดไม่ได้เออ มัน
อืม
มันพูดไม่ได้บางอย่าง
ครับ
เราต้องเงียบ
ครับ
ที่ไม่เงียบสี่คนบอกว่าเงียบบอกไปเลยมันเขาตัดไปแล้ว
ครับ
มีความรู้สึกสึกยังไงอ่ะมันมันมันจัดการของมัน
ครับ <laughs>
<laughs> มันเป็นจังสันเนาะ
ครับ
เป็นจังใดสันมันเป็นจังสัน
ใช่
เออ
ไปบังคับบัญชามก็ไม่ได้ได้ตอน่นี้
บ มันเป็นของเขาเองเหรอ
ครับ
เออ เป็นอย่างนั้นดิ
ครับ
มันไปได้ทุกคนล่ะถ้าคิดว่าสิเฮ็ดนั่น
ครับ ครับ
คิดว่าสิออกก็ออกได้ทุกคน
อืม
ไม่มีใครออกไม่ได้หรอก
เนี่ยก็เหมือนคนที่ที่เนี่ยที่พยายามหาทางออกกันเนาะ มันเหมือนเขา
อืม
เขาอยากจะออกแล้วเนี่ยจิตมันอยากจะ
อืม คิดมันอยากจะออกแต่ไม่รู้วิธี
อืมแต่ไม่รู้วิธี
สิออกทางใดเนาะปู่สมาจังสันจังสี่เนาะ
ครับ หาวิธีเนี่ยนี่เนี่ยคือ
หาวิธีเนี่ย เออ
เนี่ยไอ้บางทีมันอยู่ไกลกันมันก็ยากนะแม่แต่มันอยู่ใกล้กันมันก็เออมัน
ยากมันเลยยาก มันง่ายหน่อย
ครับง่ายหน่อย
อืม
เนี่ยถึงว่ามีเขาน้อมแล้วเนี่ย
ไอ้น้อมอยากอยากรู้แล้วนะ
เขาน้อมแล้ว เอออยากรู้แล้ว
เอออยากรู้
ครับ
อยากเรารู้จักวิธีการเฮ็ดจังไดสิเฮ็ดได้
ครับ
คนพวกนี้ก็มีความทุกข์แล้วล่ะ
ครับ
อืมก็มีความทุกข์แล้ว
ครับ
เออทุกข์เขาก็รู้จักว่าเขาทุกข์นั่นแหละ
ครับ
เออ ถ้าคนไหนไม่ทุกข์มันไม่ค่อยอยากออก
อืม ใช่
พระพุทธเจ้าถึงสอนตรงเลย
ครับ
มีแต่ทุกข์
ครับ
คันมีแต่สุขคนสิติดอยู่หันซะบ่
ใช่
ตรงสุขท่านไม่เคยเล่าเลย
ครับ
เห็นว่ามันมามันมาตัวมันมาโกหกเอออีน่ากันกิเลสตัณหา
อืม ครับ
ลูกสาวเพิ่น
ครับ
อืมเอาที่เจ้าขาเอ้ยยังสันจังสีเห็นบ่น่ะ
ครับ
เออนั่นคือกิเลสตัณหาเขามาหลอกให้มันสวยมันงาม
ครับ อืม
เห็นบ่
ครับ
เออเท่าที่เจ้าขาเราก็บ่เอาแล้วเนาะ
ครับ
นั่นเห็นบ่เราจากทางไป
อืม
อืมก็มีปัญญาไหมเรา
ครับ
อืมคนมีปัญญาเขาก็หลอกในหลักการปฏิบัติเหมือนอย่างอย่างพระพุทธเจ้าไม่มีผิด
ครับ
ก็ตัวติดก็ตัวนี้แหละ
อืม
ตัวนี้แหละติด
นี่แหละ
ดีหลงดี
ครับ
เออเออหลงเนี่ยนั่นนั่นนี่ก็มันดีไงเลยหลง
ครับ
เออมันดีดิ
ครับ
เมตตายังดีเลย
ครับ
นึกว่าตัวเองเมตตาถูกต้องไม่ใช่
ครับ
การปฏิบัติธรรมหลวงพ่อและหลวงปู่ก็เหมือนกันพูดคำเดียวกัน
อืม
นะนี่นะการปฏิบัติธรรมต้องเห็นแก่ตัว
ครับ
แล้วเราโอ้ตายทำไมว่าอย่างนั้นคนเห็นแก่ตัวจะเป็นคนดีหรือท่านบอกทุกคน
ครับ ครับ
ไม่ใช่แม่ใหญ่สมพิษแกล้งพูด
ครับ
ไม่เชื่อก็ไปถามท่านดู
จริงอันนี้จริง จริงเลย
ว่านี่
ครับ
เราก็มองว่าท่านเอาปฏิบัติธรรมได้ยังเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัวมันจะเป็นคนดีป่ะ
<laughs> ครับ
ไปเจอจริงๆใช่
ครับ
ก็ตัวนี้แหละท่านสอน
อืม
ไปครับก็จ้องวานนั่นแหละเนาะ
ครับ
อยากคิดสงสารเขาเมตตาเขาห่วงเขาโอ้ยไม่ไปไหนมาไหนบาดเนี่ยจิตมันก็บอก
ครับ อืม
เอ้ามึงได้ยังหรอล่ะ
ครับ
มันว่า
ครับ
มันบอกมันว่า
ครับ
มันบอกเรานี่เราบอก
ครับ
มีอย่างเราบอกมึงก็สิขึ้นน้ำเขาเถอะ
อืม
เออโอ้ยเห็นว่าล่ะ
จิตมันสู้กันอยู่
เออกินมาสู้กันอยู่บัดนี้พอมันสู้กันแล้วเราก็
ครับ
หวนถึงคำสอนแล้วบัดนี้
ครับ
หลวงพ่อเพิ่นว่าอีหยังก็ตามกำหนดอย่างเดียวโอ้กูโหมึงแล้ว
อืม
มึงมีอาการอย่างสั่นใช่ปะ
นั่นแหละ
เห็นไหม
ครับ
ปัญญา
นั่น
สังเกต
ครับ
การสังเกตนะถึงมีปัญญา
ครับ
เออโอ้กูโหมึงแล้ว
ครับ
สงสารนอเมตตานอสงสารนอสงสารนอ
อืม ครับ
โอ้ยนี่แหละคือเห็นแก่ตัว
ครับ
ท่านสอนบอกว่าตัวเองยังข้ามฝั่งไปไม่ได้อย่าคิดกลับมาช่วยคนอื่น
อืม ถูก
เนี่ย
ครับ
ไอ้เราก็นึกว่าโอ้ยคนเห็นแก่ตัวมันว่ามันคนดีเนาะ
ครับ
ที่จริงท่านพูดถูก
ครับ
ถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวเรามาห่วงเขาอยู่พวกปันนั่น
อืม
มันสิขามปะตะได้ตีมันสิขามไปใส่ได้
ใช่ ก็เป็นนิวรณ์ยึดอยู่นั่นแหละ
เออเออบาดนี้เฮาก็คิดได้โอ้นี่มันลึกไหมมันลึกไหมเมตตากรุณานี่ลึกไหม
ครับ
เราว่าเราทำถูกและมีความเมตตาเพราะคนไปปฏิบัติธรรมมันต้องมีความเมตตา
ครับ
ก็ไปติดเมตตา
อืม
กรุณาซะเออ
<laughs> ไม่เข้าใจว่านั่นคือ ไอ้ตัวนิวรณ์ตัวขวางกั้นนั้นน่ะ
อืมอืม
ครับ
ก็คล้ายกับไม่มีอะไรนั่นแหละ
ครับ ครับ
นั่นแหละแกะตัวแน่ๆรู้ตัวนี้
ครับ ครับ
เราเกิดมาเราไปแก้ตัวนี้
ครับ
ฟังให้ดีนะคุณคุณ
ครับ
แก้ตัวนี้ได้มันเกิดตัวนั่น
ครับ
มันก็แก้ตัวตัวใหม่ได้
ใช่
เพราะว่าเรามีทางแล้วไง
ครับ
เรารู้จักวิธีแล้วไง
ครับ
ถึงมันจะช้าหน่อยโอ๊ยกูลืมไปสักเทอันเดียวกัน
อืม
นานหน่อยช้าหน่อย
ครับ
กำหนดเหมือนเดิม
ครับ
มันเกิดเวลาเอามงเวลานั่นแหละ
ครับ
เออ เออ บาทนี้ได้บ้าน การที่ออกออกยากได้บาทนี้ โอ้ย คือนั่นออกแท้ก็กระเฮ็ดอยู่ได้ล่ะ
ครับ
กำหนดอยู่ แล้วคุณจิตมานานหรือยัง
ครับ
มันเป็นสัญญาก๊อบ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 อยู่นั่น
อืม
คุณไม่ได้ปัดมันทิ้งเลย
ครับ
เราก็เลยปัดสัญญามันทิ้ง
ครับ
มึงมาบัดกูกับปัดมึงเทียมมาบัดกูไว
ครับ
ไวไว เอาไปมามันลืมมันนี่
ครับ
ก็เรียกว่าเจ้าของปล่อยว่างอ่ะลืมก็ปล่อยว่างมันก็คืออันเดียวกัน
อืม ครับ
อืมเป็นจังสัน
ครับ
โอ้แม่ กิจจาบเนี่ยยิ่งหนัก
ครับ
กิจจาบนี่มันมันง่ายนะ ง่าย หนักแต่มันง่าย
ครับ
มันแสดงออกให้เห็น
ใช่
เออเหมือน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 กันกับไอ้ไอ้ที่ว่าตะกี้เมตตากรุณาเหมือนกันไม่มีผิดนะ
ครับ
เออไอ้หมอ ไอ้กิจจามันออกมาแบบนี้เราก็ว่าเราปฏิบัติได้รู้แล้วว่าเอ๊ะทำไมใครมันมาว่า จิตของเราไม่ต้องไปว่าอย่างนั้นอยู่นะ ไปว่าอย่างนั้นอยู่นะ แต่เราก็เห็นภาพมันว่านี่
ครับ
มันชัดดิ ใครว่าอยู่นั่นกูว่านี่
ครับ
กูไม่เคยได้ว่าอย่างนี้ นะเราไม่เคยได้ว่าใช่ไหม
ครับ
แต่มันมันคิดว่าว่า เราก็ไปเห็นโอ้ แม้แต่ได้ยิน
ครับ
ได้ยินเสียงคนพูดหยาบ
ครับ
ๆก็
อืม
เขาถึงให้ปิดหู
ครับ
เสียงคนด่ากันได้ยินนอไม่ชอบนอเบื่อนอถ้าคุณไม่ชอบ
ครับ ครับ
นี่คือปิดปิดปิด
ครับ
แต่ตอนนั้นมันไม่ได้ปิดเลยดิใครจะไปรู้อะไรเรา อืมคนรู้ก็ปิดตั้งแต่นานแล้วล่ะ
<laughs> ใช่
มันมาเกิดเอา
ครับ
วันไหนมันก็ว่า วันไหนมันก็ว่าแล้วก็สงสัยโน
ครับ
สงสัยโนเออครูบาอาจารย์ว่าใครมันสงสัยก็กำหนดความสงสัย
ครับ
มันพูดขึ้นโอ้ตาย เสียงแม่เราด่า เป็นสัญญาสู่จิตมาตั้งแต่สมัยอายุประมาณสิบปี
ครับ
นี่แหละคือสัญญา
ครับ
อืมเห็นบ่ถ้าว่านี่ ก็เข้ากับกำหนดทิ้งไปกำหนดทิ้งไปไปมากมันก็บ่มี
ครับ
แม่จึงว่ามันถูกลืม
ครับ
อืมบางคนเขาก็มีอยู่ในเอ่อที่เขาเขียนมาในนี่แม่เพิ่งอ่านก็รู้ว่า
ครับ ครับ
มันไม่ตรงกับ
ครับ
ไม่ตรงกับที่แม่บรรยายไปเขาว่าเขาว่าอยู่นะแต่ไม่ค่อยสนใจหรอก
ครับ ครับ
เพราะมันลงเขาไปเพราะว่าเวลาเขาลงสุดท้าย พอลุงสุดท้ายเขาเขาเอาภาษาบาลีมาพูด
อืม
แล้วก็เรียกนั่นเรียนนี้ก็รู้แล้ว
กติ กติสัญญา
<laughs> แม่ก็เลยรู้คุณยังไม่รู้ว่าความหมายนั้นคืออะไรด้วยซ้ำไปที่คุณพูดออกมาแม่ก็เออเดี๋ยวเขาก็ไปเจอของเขาหรอก
ครับ ครับ
แม่ก็เคยเป็น
ครับ
ใครมันไม่เคยเป็น
ครับ
ไม่เคยเป็นมันจะรู้หรือ
ครับ
นั่น เมนบ่
ครับแม่แดดส่องเลยครับ
อืม นั่นละ
<laughs> แม่ร้อน
เป็นแบบนั้น
ครับ
ทำไปขัดไป
ครับ
จิตนิ่งๆ อืม จิตนิ่งๆมันจะรู้เอง
ครับ
มันจะรู้ สังเกตเหตุมันเกิด ถ้าเรารู้จักสังเกตเหตุมันเกิดเราก็รู้เหตุที่ต้องดับ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออพอทำไปได้จริงๆมันแยกกายแยกใจยังได้เรียบร้อยแล้วเขาเฮ็ดของเขาเองดอก
ครับ ครับ
อืมไม่ได้ไปยากดอกคิดซื่อๆมันไหลไปโลด
ครับ
เมื่อกี้แม่ก็บอกจักอันนั้นยังว่าให้เว้าให้เว้าขาดจะหมดมือหมดเว้นหมดคืนหมดวัน
ครับ ครับ
นอนไปได้ก็ยังเว้าบับๆอยู่
อืม <laughs>
<laughs> ก็เลยมีสงสัยเนาะสองปีแล้วก็เลี้ยวสามปีแล้วก็เลี้ยวเอ้าตายกูไปก็เด้อสันดอก
ครับ <laughs> ครับ
ก็มา ไม่สิ้นสงสัยช่วง หลวงตา
ครับ
แต่เมื่อก่อนก็มีอยู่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 นิดบ้าง
ครับ
อืมเมื่อไหร่วะ พอหลวงตาท่านทำมืออย่างนี้หลวงตาถ้าท่านท่านยินผู้ข่าวว่าก็ พิถือกับขอโหสีเด้อหลวงตา
ครับ
เนี่ยท่านทำมาแม่เรารู้เลย
ครับ
อืม เนี่ยโอ้
ครับ
เราไม่เป็นบ้าคนเดียวหรอกนะ
ครับ
ท่านก็คงจะเป็นอย่างเรา
<laughs> ครับ
เราก็เลยว่าโอ้
<coughs>
คงทำไม่ผิดหรอกเนาะ
ครับ
อืม
มีคนบ้าเหมือนเรามันคงไม่ผิด <laughs>
เออเออ มันก็สิ้นสงสัยทนตัว
ครับ
แม่นบ่อืม
ครับ <laughs>
อืมโอ้สงสัยมันอยู่หน่อยๆก็เชียร์ไว้ออกหนึ่งตัวเนาะ
ครับ
โอ้ใบให้แม่จะส่งพริกลูเนาะ
ครับ
หลวงตา เออสาธุ
ครับ
อืม มันเป็นแค่สั้นเอง
มันอาจจะเป็นวาสนาด้วยนะแม่เนาะที่เราไม่
อันนี้ใช่อันนี้ใช่เลยอันนี้ใช่เลย
ไม่ไม่ เราไม่มีสัญญาเก่าเยอะ
อืมแม่นใช่เลย
ครับ ยิ่งอยากเรียนรู้มาเยอะๆสัญญาเก่าเยอะๆ โอ้อันนี้มันบางทีโอ้โหตัวนี้
โอ้นี่แหละเขาเอิ้นตัวรู้มากตัวรู้มากมันติดหลาย
ครับ
อืมเขาจึงว่าน้ำล้นแก้ว
ครับ
น้ำล้นแก้วนี่เด้เพราะมันออกมาได้บัด เเนาะน้ำล้นแก้วเวลาครูบาอาจารย์จะพูดอะไรเราจะพูดอะไรเขาจะพูดก่อนเรา
ครับ
ตามไปสังเกต เขาจะพูดก่อนเราก็มีเออพวกแม่ชีแปลก็เป็น
ครับ
เขาก็ว่าเขาก็พูดแม่ก็เลย หยุด
ครับ
เอาใจเสียงปากเลย
อืม
คุณจะมาฟังหรือคุณจะมาสอน
ครับ
เขาก็นิ่งเลย
ครับ
เขาก็นิ่งพอนิ่งแล้วเขาก็ฟัง เขาก็ฟัง ถ้าจิตจิตเจ้าพ่อพอใจคอยเจ้ากำหนดถึงเลยนะ
ครับ
ไม่พอใจหนอนะ
ครับ
บอกเขาวิธีการกำหนดด้วย
ครับ
ว่า ว่าพอใจพอใจว่าพอใจพอใจก็ว่าไปบอกวิธีการเขา
ครับ
เดี๋ยวเขาจะไปตีตรงนั้นซะ
ครับ
ไปที่นั่นก็บอกวิธีการอยู่ร่วมคน
ครับ
อยู่ร่วม ญาติทั้งหลายนั่นแหละเพราะว่าสำนักมันใหญ่
ครับ
เออกิเลสมันเยอะ
ครับ
ชนกัน
อืม
คนไหนจะคนไหนจะรู้ตัว
ครับ
คนไหนจะจะรอดอืม
ครับ
เขาก็เลยทุบมาขอคุณอีกเรื่องนี้บ้างถ้าแม่ไม่บอกว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ครับ
เอ้าก็แม่ก็เคยเห็นละแม่ต้องหูแม่ต้องบอก
ครับ
การที่ว่าเราทำมาอยู่นี่คือประสบการณ์ทั้งนั้นเด้
ครับใช่
ว่าแม่นมาได้ของไผมาเด้
ครับ
เออประสบการณ์ด้วยตัวเอง
อืม
อืม
เนี่ยถ้าถ้าไปจำสัญญาคนอื่นก็จะไม่พูด
อืม
ไหลได้แบบนี้ไง
บ่อืม
มันก็จะ ไม่เป็นธรรมชาติ
บ
ครับ
่อืมมันแบบว่ามันอยู่ในนี่คือเฮาเฮ็ดแล้วแม่นบ่ล่ะมันก็เว้าออกมาตามที่เฮาเฮ็ดตามที่เฮาฮู้นั่นเด้
ครับ ครับ
เออมันเป็นจังซั่น ไอ้ที่พวกเพิ่นว่าอันพวกปฏิบัติมาแล้วเพิ่นก็บอกบ่เป็น ถ้าพูดตรงกว่านี้ตัวธรรมเขาไม่เหมือนเรา
ครับ
เขารู้เขารู้หมด
ครับ
แต่ทำไมเขาพูดออกไม่ได้บางอย่างมันก็น่าอาย
ครับ
เมียนบ่
ถูก
ตัวธรรมของเขามันบ่คือเฮาอ่ะ
ถูกครับ
นั่นเห็นบ่ล่ะเขาจะมาพูด บรรยายคนฟังได้ยังไง
ครับ
เออมันเป็นจังซั่นเด้
ถูก
อยากรู้คุณก็ลองทำดูสิ
ครับ
ไม่เชื่อคุณจะไปเจอตัวอย่างนั้นอ่ะ
อืม
โอ้ยเฉพาะแม่ใหญ่สมผิดเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
อืม ก็เลยถึงเขาจะนิ่งถึงเขาจะพูดไม่ได้แม่ก็เลยรู้
ครับ
อืมเขาจะติดแม่ก็รู้
ครับ
ก็ดูการการพูดกับการกระทำนี่ เหมือนว่าล่ะ
ครับ
ถึงว่าเขาเป็นจังซั่นจังซี่นี่ ปากมันพูดอย่างงมันไปทำอย่างงอ่ะมันก็ดูออกหรอเนาะอืมแค่นี้มันก็ดูง่ายตัวเนาะ
ครับ อืม
มาดูตรงนี้
ใช่ครับแม่
เออดูตรงปงปากนี่ไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ
มันว่าจังไดก็ได้มันเป็นป่อนไม่ว่าปากใครแหละ
ถูก ใช่
อืมว่าได้ว่าปากคนอื่นได้ปากตัวเองก็เป็นเคยเป็น
ครับ
ก็ถึงรู้ว่ามันเป็นยังไงล่ะดูโอ้ย
ครับ
อืม
เนี่ยจากประสบการณ์ทั้งนั้นนะ
แม่นประสบการณ์ทั้งนั้น
ครับ
อืม อืมนั่นก็เป็นบุญไผบุญมันอีก
ครับ
นะอันนี้ก็ไม่ว่ากัน
ใช่ครับแม่
บุญ
แดดส่อง
บุญบุญของคนแต่ละบุคคลมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคน บุญของเขาก็ คนคนมันดีคนละอย่าง
ครับ
อย่างแม่เนี่ยก็ก็คงจะเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะ
ครับ
อืม มันก็เลยมาเป็นจังสี่มันเคยบอกเคยจ่าจังสี่เคยเป็นผู้จังสี่มาก่อน อืม แม่แต่แม่เป็นเด็ก จำคำเป็นเด็กได้ก่อน
ครับ
แม่จะนั่งอยู่วงตรงกลางมันจะเป็นวงเด็กสมัยก่อนเด็กน้อยลงไปเรียนเนาะ
ครับ
มันบ่มีที่เรียนอย่างเฮาเด้ พ่อแม่ก็ลองทำกับเขาดึกๆนี่แต่ตะเกียงทำกับอาหารรอลูกๆนี่ลูกๆก็มาหาเล่นกันเนาะเล่นตามถนนหนทางเล่นน้ำดินน้ำหยังนี่คนโบราณเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แม่จะนั่งอยู่ตรงกลาง
ครับ
จะเป็นผู้สอนและจะเป็นผู้พูด
ครับ
อีกปีอีกมาชาตินี้ก็มาเจออีกแล้ว
ครับ
เห็นว่าสัญญาเก่าแม่ไหม
ครับ
แต่แม่ขอล้างสัญญา
ครับ
ก็เลยมากำหนดจริงอยู่นี่เด้ที่มานั่งเว้าดูกระดอนนั่งแม่ยายสุพีช
ครับ
อืม
<laughs>
มากหลายเท่าบ่
ครับ
มันมันมากได้ดูนี่
ครับ
เป็นจังซั่นเด้
ครับ
อืม นี่แหละ นี่แหละคือสัญญา
ครับ
เออสัญญานี่ มันแต่ละภพมันก็บ่คือกันการแสดงออก แต่ละภพนะแต่ละภพแต่ละภพของเฮานะ
ครับ
แม่ที่แรกแม่ก็ไม่รู้ว่าแต่ละภพแต่ละภพหรอก แต่มันปรากฏอยู่ในนิมิตของเรา อืมและการการแสดงออกจากเอ่อกิริยาของเฮาเนี่ย
ครับ
มันออกให้เราเห็นอยู่ แม่ก็เป็นคนที่สังเกตนั่นแหละเป็นคนที่สังเกต
ครับ
เอ๊ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ แต่ต่อมามันก็แกล้งนะเนาะ
ครับ
มันก็เลยเห็น อย่างงูอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยมันก็อย่างเงี้ย
ครับ
มีที่ไหนคนนั่งอยู่ดีมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
พยายามทำให้ตรง
ครับ
อืมถ้าป้าเพิ่นว่ายังเพิ่นพาทำวัดว่าเราก็ทำแต่มือเราทำไมต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
มันก็มันก็เอาเข้ามาพยุงเข้ามาเหมือนเดิมพยุงเข้ามาเหมือนเดิม อืมป่านนี้ พอพอดูสังเกตจริงๆเอ้า เอ้ามันว่าล่ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ มันก็สงสัยกับกำหนดสงสัยมันจะปรากฏ
ครับ
อืมมันไม่เห็นง่ายหรอกไอ้คำว่าสงสัยนะว่ามันเราจะเห็นทันทีเด้
ครับ
บุญเราถึงก็เห็นเด้
ใช่
มันจะขึ้นปุ๊บให้เราเห็นโอ้ตาย
ครับ
อีท่านี้คืออะไร
ครับ
งูลอยหน้า
ครับ
วันที่ชัดเจนที่สุด แม่จะเอา ต้นไม้แม่เพราะว่าแม่เป็นคนถางป่า
ครับ
นี่นี่นี่จับหนอจับหนอ ที่จริงมันจะจับ มันจะจับจุดอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ไม่ใช่หรอกมันก็
สวัสดขึ้นเลย
ใช่
ครับ
เราเนี่ยบังคับลง
ครับ
แต่มันขึ้น
ครับ
ไม่ทันได้บัด
ครับ
ทันว่ารู้ว่ามันเป็นอะไร
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาเหตุการณ์ตรงนั้นก็ไม่เกิด
อืม
เห็นบ่
ครับ
คือรู้ตัวเราไง
มันเป็นญาณนะแม่เนาะ
เออ
ครับ
เห็นบ่
ครับ
พระพุทธเจ้าก็บอกอยู่เด้
ครับ
ว่าเคยเป็นหยัง
ครับ
ปัจจุบันมันยังสมพิชิโมเนาะ
ครับ
เป็นนกยุงก็เป็นแมนบ่
ครับ
เพิ่นว่า
ครับ
หลงเสียงนาง
อืม
ไม่ต้องมาว่าหรอกเดี๋ยวคุณเจอ
ครับ ครับ
เจอตัวแล้วคุณจะโอ้แล้วเนาะ
ครับ
อืมนั่นแหละ มันก็เป็นปัจจตัง
ครับ
มันรู้ใครรู้มัน
ครับ
มันพูดไม่ได้
ถูก
พูดนี่แม่พูดนี่ไม่ใช่ว่ามันมันถูกนะ
ครับ
มันผิดหลักการคำสอน
ครับ
มันเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะเจ้าของเอง
ครับ ครับ
บานี่ เมื่อก่อนแม่ก็ไม่กล้าพูดหรอก ก็หลวงปู่ท่านก็บอกว่าท่านก็เคยถูกคนว่า
ครับ
ท่านก็เคยบอกไปว่า พูดยังไงถ้ามันจะมีบุญไม่ถึงมันก็ไม่ได้
ครับ
โอ้โห มันว่าล่ะเราก็โอ้แต่เราเราไม่ทำตามหรอก
ครับ
เราก็มาเห็นเขาออกคลิปอย่างหลวงพ่อ เขาก็พูดมา
ครับ
ท่านก็พูดหลายท่านเด้ไม่ไม่พูดท่านเดียวนะเออครูบาอาจารย์พอครูบาอาจารย์เพิ่นก็ออกออกมาอยู่ดีว่ายังไงยังไงนะมันว่าล่ะ
ครับ
เราก็โอ้ แล้วก็ค่อยๆไปยือปากออกหน่อย
ครับ
อืมแต่ว่าไม่ใช่สมพิษเราผู้เดียวก็บ่แม่น
ครับ
กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์น่ะพาเว้า
ครับ
อย่ามาโทษเราท้อ
ครับ
อย่ามาว่าเราอ่ะ ปวดหลายท้อ
ครับ
อืม อืมมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
เออตามแบบแล้วครูบาอาจารย์จะไม่พูดเลย
ครับ
แม้แต่ครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่พูดอะไรเลย
ครับ
มันก็เฉยพูดอะไรท่านก็
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยจะเวียงตามา ไม่พูด แต่ท่านก็เชื่อท่านบอกบอกว่าท่านเชื่อ
ครับ ครับ
เพราะว่าตัวท่านไม่มีแต่เชื่อว่าเนี่ย
ครับ
เออแม่ก็มาหัวคิดว่า เอ๊ะเพิ่นบ่มีเราก็มามอง ก็มามองถึงช่วง อ่าพระสิทธัตถะเพิ่นทำไว้
ครับ
แล้วก็มามองช่วงสิทธัตถะองค์เดียว
ครับ
ทำต่อ
ครับ
เราก็มาว่าเออหลวงพ่อคงอยู่ช่วงระหว่างสองพันกว่าปีมานี่
ครับ
ปฏิบัติช่วงนี้
ครับ
เออคืออยู่อยู่กับปัจจุบัน
ครับ
นั่นแหละอันนั้นเขาอันนั้นเขาเรียกว่า อะไรนั้น มีฤทธิ์เดช
ครับ
เอออันนี้ก็ว่าปัญญาญาณ
ครับ
เอออันนั้นก็เอิ้นฌาน
ครับ
นั่นเห็นบ่ นั่นพระพุทธเจ้าท่านมีสอง
ครับ
ท่านเรียนจบมาแล้ว
อืม ใช่
ฐานเก่า
ใช่ ครับ
ปัญญาญาณตบ
ครับ ครับ
นี่เลยว่าโอ้ อันบุญเก่านั้นคือจังสัน
ครับ
บุญไหม
ครับ
แม่บอกก็เลยก็เลยแสดงอย่างนี้ให้ดู
ครับ
ฐานเดิมของคุณมีแล้ว
ครับ
เออนั่นฐานเดิมคือบุญเก่า
ครับ
บุญเก่าเขามี บานี้เขาก็ถ่าเจ้าอยู่
ครับ
อืม บุญเก่าเจ้าอาจจะถึงฐานว่าเอ่ออย่าง พระฤาษีท่านนั่ง อืม
ครับ
ก็เลยขึ้นไปสู่พรหม
ครับ
อืม พรหมแล้วก็บ่สามารถ ออกจากวัฏฏะนี้ได้
ครับ
ก็เลยเศษกรรมของเพิ่นยังยังอยู่
อืม
ไปลงมารับใช้เศษกรรม
ครับ
ก็จังได้มาเกิดเป็นมนุษย์
ครับ
เกิดเป็นมนุษย์ก็เลยมาเฮ็ดต่อไป
ครับ แดดส่องแรงแล้วครับแม่
เออนั่นล่ะความหมายก็เป็นจังซี่แม่เข้าใจจังซี่แม่ก็เลยบ่
เดี๋ยว ครับ
ก็บ่บ่อภัยเพราะว่าบางคนเขาก็สิบ่มีคือเฮา
ครับ ครับ
เห็นบ่
ใช่
เออ ก็ได้
ถูกครับ
แม่นบ่
ใช่
อืม บ่แม่นว่าเขาบ่มีคือเฮาเขาบ่เก่งเด้ เอ้าเขาก็มีปัญญาคือกันเด้
อืม
รู้ได้เด้
ครับ
แม่นบ่ล่ะ เรา
ก็ต่างคนต่างมีเป็นของตัวเอง
อันอันอันนี้อันนี้ฐานเก่านี่
ครับ
แม่ก็มาทวนคิดถึงหลวงพ่อสินทรัพย์ท่านบรรยายธรรม
ครับ
ท่านบอกว่าอันนั้นคือของเล่น
ครับ
อันนี้คือของแถม
ใช่ใช่
ตรงเป๊ะ แม่บอกโอ้ยพ่อใหญ่เจ้าก็ได้ที่แม่นเนาะจะบอกว่า
<laughs> ครับ
เออสาธุเด้อพ่อใหญ่เอ้ยสาธุ
ครับ
อืม จักถือจักผิดจะพาเขาไปจังไดเขาก็สิไปจังซั่นล่ะ
ครับ
มันถือก็ถือสักตัวเนาะ
ครับ
อืมบ่มีหยังดอกว่า
ครับ
เนาะ ว่าซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
แต่เนาะ
ครับ
เออมันไม่เป็นแต่เราคนเดียวหรอก
ครับ
แม่ก็เลยอยู่อยู่กับสิ่งนั้นได้ทุกอย่าง ก็ไม่ไปหลงมันดิล่ะ
ครับ
ก็เปิดมันทิ้งเพื่อนก็ว่าของหลินดิ
อืม
คือเป็นทางผ่านแค่นั้น
ก็ใช้แล้วไม่หลงไงครับ
อืมมันเป็นแค่ทางผ่าน
ครับ
อืมมันบอก
ครับ
มันเกิดมากกับปะถิงปะถิง
ครับ
ก็คือเห็นหนอเห็นหนอเห็นหนอเดี๋ยวมันเกิดยังไงก็รู้หนอรู้หนอดิ
ครับ ครับ
ปัดทิ้งปัดทิ้งปัดทิ้งมันก็ไม่ยึดไม่ยึดนั่นดีนั่นท่านก็บอกว่าของแถม
ครับ ครับ ครับ
มันก็แม่นความเพิ่นได้หรอฮัน
ครับ
ผู้บ่มีกับบ่มีแถมมันดิ
อืม <laughs> ครับ
มันก็จบแค่นั้น คุณไม่มีของแถมไง
อืม
นั่นคุณจะไปว่าเขายังไงแต่คุณก็ได้เลย
ใช่
นั่น
ครับ
ฉันยังไม่ว่าคุณเลย
นั่นแหละ บางทีการ
นั่น
การสอนธรรมะมันไม่ใช่ว่าถึงจะพูด ไม่ใช่ว่าพูดได้ทุกคนไง
แมนใช่เลย
มันเป็นเอ่อโวหารของแต่ละคน บางคนไม่มีบารมีในการพูดก็ เขาก็จบของเขาไปแล้ว
จบไปแล้วอืม
อืม ครับ
มันจบของเขาไปแล้ว
แค่นั้นแหละ
บุญของเขามาอย่างนั้น
ครับ บุญของเขามาอย่างนั้น อย่างแม่บอก
อืม เราก็เลยไม่ว่ากัน
ครับ
ไงถึงบอกว่าจะไปว่าเขา
ครับ
อืมบางคนก็ถามเองไม่ใช่นะคือบอกบ่ได้คุณคือบอกบ่ได้โอ้ยบอกบ่ได้ก็เรื่องของเพิ่น
ครับ
เห็นบ่ล่ะ
ครับ
อันเจ้าคือบอกเก่งแท้เอาก็เก่งมาแต่ไหนเนาะบอกไปซ้ำนี่มันจบซะ
ครับ ก็เหมือนนักเรียนลงเอ่อในห้องเดียวกันนะนะแม่
อืม เออภาษาก็จะมีหัวหน้าจีเนาะ
เออ
โอ้ย คนก็ไม่คิดหน้าคิดหลังคิดจะว่ายังไงก็ว่าคนนี่ก็ได้ไม่พิจารณาเหตุดิ
ครับ ครับ ครับ
พวกที่ว่าคนไม่พิจารณาเหตุ
ครับ <laughs>
มันเป็นอย่างสันทางเขาเถอะ
ครับ
อืมมันเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นกิเลสของเขาได้นั่นน่ะ
ครับ
เออก็เลยไม่ว่ากันเราก็เคยมีบ่แม่นเราบ่เคยมีดีล่ะ
ครับ ครับ
บ่แม่นเกิดมาสิมาดีรู้เด้บ่บ่แม่นเกิดมาสิมา ฮู้รู้เด้ล่ะ
ครับ
อืม มันก็ ประสบการณ์เฮาเคยพอจังซี่เฮาก็เป็นจังซี่เฮาก็แก้ออกอันใดบ่ดีเฮาก็ปัดมันออก
ครับ ครับ ครับ
อืมมันก็อยู่ในมรรคแปดสันตัวบาทนี่ฮู้จักบ่
ครับ ใช่
อืมมันก็ละเอียดเข้าละเอียดเข้า
ครับ
มันบ่แม่นสิมาอยู่แต่หม่องเดียวเด้มรรคแปดนี่ก็ได้
ครับ
มันก็ลึกไปเรื่อยเด้อืมอืม
ครับ
มันละเอียดไปเรื่อยๆละเอียดไปเรื่อยๆ
ครับ ใช่
อืมจังซั่นล่ะเฮาก็ฮู้ซ้ำฮู้นี่ล่ะ
ครับ
บ่มีหยังดอกฮู้แล้วก็ฮู้ซ้ำฮู้นี่ล่ะ
ครับ
อืม จะไปถามหาแนวนั้นแนวนี้มันอยู่นำเฮานี่ล่ะอันใดก็ได้
อืม ครับ ใช่
ฮู้เจ้าของก็คือฮู้เจ้าของนั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะก็เลยรู้ได้เฉพาะตนเอง
ครับ ครับ
อืม
เป็นปัจเจกไป
นั่นล่ะ
รู้ได้เฉพาะตน
อืม
ครับ